มากินแกงหน่อไม้สดกันทุกคน เขาก็ใส่ปลาดุก แล้วก็มีลูกฟักทองลูกเล็ก เนี่ย แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง ใส่เห็ดเข็มทองด้วย ใส่ดอกฟักทองแล้วก็ลูกเนาะ เป็นลูกเล็ก กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวทุกคน ตอนนี้เขาแกงอร่อยอยู่ กินด้วยกันทุกคน แกงหน่อไม้สด แต่ถ้าแกงเองก็จะไม่ใส่ปลาดุก อ่าส่วนมากก็ใส่แค่เห็ดเนาะ อันนี้เขาใส่ปลาดุกด้วย มีเห็ดหูหนูดำด้วย เห็ดเข็มทอง เห็ดหูหนูดำ อร่อยอยู่ แกงหน่อไม้สด คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ